มาม่าเส้นสีดำเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเฮ้ยผมว่ามันไม่เผ็ดมากเท่าไหร่หรอกไอ้พวกดูของรีวิวมาม่ากระจอก
ใครแดกวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โคตรท้องแตก
สวัสดีครับมันจะเผ็ดจริงเปล่าครับผมว่าโห บอกเผ็ดที่สุดในโลกผมว่าไม่ ไม่เท่าไหร่อ่ะจริงวันนี้ มาดูกันครับผมจะมารีวิวมาม่าดูครับมันจะเผ็ดขนาดไหน จะนัวขนาดไหนคอยดูครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู
A few inches later.
นี่ครับผมซื้อมาแล้วมาม่าครับมันจะเผ็ดขนาดไหนเพื่อนๆทำหน้าส่งหน้าตาแม่งชี้ซานกันเหลือเกินปี๊ดป๊าดอ่า ก็ไม่เท่าไหร่วะยังไง สี่สิบห้าบาทแม่งโคตรแพงแหวซื้อไวๆแบบเดิมก็โอ้โหแซ่บแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ จะกินแล้วหน้าตาเป็นยังไงดูวันนี้จะแดกหมดไหมครับแต่ผมว่ามัน จอกอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับเดี๋ยวผมต้มก่อนแป๊บนึง น้ำน่าจะเดือดแล้ว นี่ครับเรากำลังแกะก่อน โหแม่งทำมาหาอะไรก็แกะยงแกะยากไปหมดโอ้ยแพงกับแพงไปหาซื้อก็ไปหาซื้อตั้งไกล อย่าไปโอ้โหคนเราอะโอ้โหมาม่าเส้นสีดำ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเฮ้ย มันจะกินได้บอกว่าวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวใส่มือตัวเองอีก นี่ครับปิดคอยก่อนครับ ผมอยากจะลองรีบสุกก็สุกช้าเกิน มาม่าอะไรเส้นสีกับสีแปลกประหลาดยังขายได้อีกนะ ผมว่ามันไม่เผ็ดมากเท่าไหร่หรอกไอ้พวกดูของรีวิวมาม่ากระจอกผมนี่ดูผมผมว่านี่ ต้องพริกผงผมว่าแม่ง เอาแบบเข้าห้องน้ำทีนึงแสบเลยอะอ้าย ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย เพื่อนๆครับเสร็จแล้วครับผม โอ้โหดูสีดูสีมันเนี่ยมีแค่นี้แล้วบอกเผ็ด ผมว่าไม่เท่าไหร่ โอ้แต่สีมันน่ากินดีนะเพื่อนๆนี่ครับ กินธรรมดาเขาว่ากระจอกเกิน โอ้โหใส่พริกผงไปแล้วเด่นเลยอะอะไรมันจะเผ็ดเท่าพริกผงบ้านเราครับ ไม่เท่าไหร่เพื่อนๆเนี่ย มันบอกว่าเผ็ดว่าเผ็ดอะแต่จิ๊บจิ๊บจริง ต้องบอกบริษัทเขาแล้วต้องทำเผ็ดกว่านี้หน่อยอะ อ่า เนื้อบอครับเนื้อบอ แซ่บแซ่บแซ่บ นัวบอครับนัวบอ เออ มีอีกไหมครับอย่างเงี้ย เขาก็สรรหาทำมาเนาะ โหโห อืม เว้ยน้ำร้อนอีก โอ้ย มาม่าเผ็ดก็นัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เออ เออ เฮ้ยแสบเพื่อนเพื่อนครับแสบมากเลย อ่า เผ็ดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ถ้าให้ผมกินห้ากระปุกคงไม่ไหวหรอก เดี๋ยวให้พนักงานลองชิมดูดีกว่า ดูที่มันจะซีขนาดไหน โอ้โหหยุดไม่อยู่ หยุดกินไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยไหวแล้วเอานมก่อน ไหวจริง โอ้โห โอ้ ย โอ้ย อ่า ข้าวซัว อ่า เดี๋ยวไปหาซื้อมากินเด้อแสบลิ้นหมดเลย อีเชกระปุกผมขอบายไม่ไหว เดี๋ยวเอาไปพนักงานชิมดีกว่า มีประโยชน์ด้วย ดูหน้าตาพวกเขาครับเวลาเผ็ดแล้วมันจะแซ่บนัวขนาดไหน
Twelve seconds later.
จะให้กินธรรมดามันก็ไม่ใช่ผม จริง ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเคยตัว เอาให้แม่งซีดซาดเลยอะแบบเข้าห้องน้ำไปร้องอ้าย อ้ายเพื่อนโอ้โหแล้วพริกตำเองด้วย อืม ถ้าผมกินพริกผงของผมใส่น้อยๆนะมันยังเผ็ดขนาดนั้นแหละ แต่ถ้าผมใส่อันนี้ไปนะโอ้โหผมว่าแม่งแสบตูดแน่ ก็ โอเคครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปให้พนักงานลองกินดูครับวันนี้จะหมดไหม ไป ครับ หยุดรับเลย มามาครับมามา รอพอ กินมาม่าให้ผมหน่อยดิ ต้องแบบ ไปให้หืม ปัง อืม อ่า อ้าว ขนาดผมใส่พริกผงมาด้วยเนี่ยแล้วมันบอกเผ็ดที่สุดในโลกโอ้โห โห ไม่กินเผ็ดไม่กินเผ็ด
พี่เหงื่อแตกอะ โอ้
นะครับเดี๋ยวตามมา กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ยามอ่อนอ่ะกินเผ็ดไม่ค่อยได้อ่ะทำโดนหน่อยเดียวแค่ซีดซาดอย่างนั้นแหละปี๊ด โดนคำสองคำมาซีด ร้อนครับเมื่อยไหม เมื่อยไหม กินลองกินดู พี่ไม่โกหกหรอก วันนี้ไม่ได้แกล้งอะไรของมันแพงแกล้งไม่ได้ อือหือ มาดิ กินได้เหรอ กินได้ อร่อย
กินได้
กล่องสี่ห้าเนี่ย
โอ้เผ็ดที่หมาย
อร่อย กินเยอะดิ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ผมดิโอ้ปากแดงเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยแต่มันอร่อยจริง มากเผ็ด
ใครกินเหรอ
เป่ายิงฉุบดีกว่า ใครแพ้จัดเลยจัดคำโตๆให้กันเลย
ครับพี่
อ้าวเด็ดกูจัดเด็ดกู อ่ามา ไอ้จัดเด็ดกูความรักชนะทุกอย่างไอ้หลอดไอ้เหี้ย ของแท้ครับนี่ครับหลอดเซอร์วิสของแท้เฮ้ยเอาเด็ดกูไอ้จัด เฮ้ย กูว่ามึงต้องไปหัดเป่ายิงฉุบมาใหม่แล้วนะ อ่า กูเอา เหี้ย กูบอกแล้ว ใกล้แล้วใกล้หลอดใกล้แล้ว
ผมจะใครตายครับพี่
โอ้โห อึ๊บอือหือ
เผ็ดครับโอ้
เฮ้ย
อ่าโดนครับ
<laughs> มาดิไอ้สัตว์มาดิ โอ้ย โอ้ย คนไทยก็สรรหามากินนะครับ ถ้าชอบเผ็ดๆชอบแซ่บๆซ่าๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามครับผม ไปก่อนครับ Let's go
ไหวไหม
เผ็ดครับ สุดยอดเลยพี่ เผ็ดได้ใจจริงๆเลยพี่สุดยอดครับเผ็ดครับ